โดยเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศอินโดนีเซีย เป็นพิธีเปิดงานวันสันติภาพสากล ก่อนที่ตัวแทน ห้า ท่าน จะได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ สร้างสันติภาพโลกด้วยสันติสุขภายใน จากนั้นพระวิเทศธรรมาภรณ์ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในอินโดนีเซีย แอฟริกา ท่านประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ยี่สิบเอ็ด รูป เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี ต่อมาพระอาจารย์ภาสุระทันตามโน ได้กล่าวถึงความสำคัญของบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่คณะสงฆ์ทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูป และผู้ร่วมงาน จะได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร โดยมีพระมหาเถระร่วมงานเป็นจำนวนมาก ในโอกาสนี้พระครูธีรญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพุทธบาหลี ได้นำนั่งสมาธิ และได้กล่าวเชิญผู้ร่วมงานจุดประทีปเพื่อสันติภาพ นอกจากนี้พระครูธีรญาณวิเทศ ยังได้สอบถามประสบการณ์การนั่งสมาธิจากผู้ที่นั่งสมาธิร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับความสุข ความสงบภายใน ส่วนหนึ่งมีความรู้สึกโล่งเบาสบาย และอีกส่วนหนึ่งเห็นแสงสว่างขยายออกจากตัวไปได้โดยรอบ ในโอกาสนี้พระวิเทศธรรมาภรณ์ ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวชื่นชมและอนุโมทนาที่ทุกท่านได้มาร่วมกันนั่งสมาธิและจุดประทีปเพื่อสันติภาพ ทั้งยังได้เชิญชวนให้ทุกท่านได้มาร่วมกันนั่งสมาธิและจุดประทีปเนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธรรมกายประเทศไทย ซึ่งบรรยากาศการสวดมนต์นั่งสมาธิและจุดโคมประทีปสันติภาพในครั้งนี้ สร้างความสุข สงบ สว่างไสว และความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ